ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องความน่าจะเป็นของเราเนี่ย เราก็มาทราบความหมายของความน่าจะเป็นกันก่อนเลย ความน่าจะเป็น คือจำนวนที่บ่งบอกโอกาสที่เหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้น ความน่าจะเป็นใช้ช่วยในการตัดสินใจต่อเหตุการณ์มากมายในชีวิตประจำวัน เพื่อวางแผนในการดำเนินชีวิต และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้น เช่นการพยากรณ์อากาศนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องความน่าจะเป็นของเราเนี่ยมีอยู่สามหัวข้อนะคะ ก็คือการทดลองสุ่มและเหตุการณ์ ความน่าจะเป็น กฎที่สำคัญบางประการของความน่าจะเป็นนะคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือเรื่องการทดลองสุ่มและเหตุการณ์ การทดลองสุ่มและเหตุการณ์ การทดลองสุ่มเนี่ยก็คือ การทดลองซึ่งทราบว่าผลลัพธ์อาจจะเป็นไปได้อะไรบ้าง แต่ไม่สามารถบอกได้อย่างแน่นอนว่าในแต่ละครั้งที่การทดลองผลที่เกิดขึ้นจะเป็นอะไร ดังนั้นเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างแรกก็คือโยนเหรียญบาทหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง หน้าที่หงายของเหรียญเนี่ยอาจจะออกเป็นหัวหรือว่าออกเป็นก้อยนะคะ และการทอดลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง หน้าที่หงายขึ้นอาจเป็นแต้มหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือว่าหกนะคะ ค่ะ แล้วในการในเรื่องของการทดลองสุ่มและเหตุการณ์เนี่ย เราจะต้องมาทำความรู้จักกับคำว่าปริภูมิตัวอย่าง ก็คือเซตที่มีสมาชิกเป็นผลลัพธ์ที่อาจเป็นไปได้ทั้งหมดของการทดลองสุ่มปริภูมิตัวอย่าง หรือเราอาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า sample space และมักเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ S ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ เหตุการณ์หรือว่า event เนี่ยก็คือ subset ของปริภูมิตัวอย่าง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผลลัพธ์ที่เราสนใจจากการทดลอง ซึ่งเราจะเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว E พิมพ์ใหญ่นะคะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยก็คือการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้งนะคะ เมื่อเราให้ S เนี่ยแทนด้วยปริภูมิตัวอย่าง E แทนด้วยเหตุการณ์ ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้งเนี่ยผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ เราเนี่ยให้ S ตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยแทนด้วยหัว และ T ตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยแทนด้วยก้อย ดังนั้นเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ หัวหัว หัวก้อย ก้อยก้อย ก้อยหัวนะคะ ถ้า อี หนึ่ง เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ได้หัวสองครั้ง ก็คือ อี หนึ่ง เนี่ยก็คือหัวหัว ถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจ อี สอง เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ได้หัวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ดังนั้น อี สอง ก็คือ หัวหัว หัวก้อย ก้อยหัว แล้วถ้าเหตุการณ์ที่เราสนใจอันดับสามเนี่ยก็คือ อี สาม เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้หัวเลย ดังนั้นเหตุการณ์ที่ไม่ได้หัวเลยก็คือก้อยก้อยนะคะ ค่ะสำหรับตัวอย่างที่สองในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญและลูกเต๋าหนึ่งลูกนะคะ เมื่อเราให้ S เนี่ยแทนด้วยปริภูมิตัวอย่าง และ E เนี่ยแทนด้วยเหตุการณ์ การโยนเหรียญหนึ่งครั้ง และลูกเต๋าหนึ่งลูก ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดก็คือ เราจะเห็นว่า H ตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยแทนด้วยหัว และ T ตัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะแทนด้วยก้อย แล้วเลขหนึ่งก็คือแต้มบนหน้าลูกเต๋านะคะ แต้มบนหน้าลูกเต๋าซึ่งจะมีตั้งแต่หนึ่งถึงหก ดังนั้นเหตุการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยก็คือ หัวหนึ่ง หัวสอง หัวสาม หัวสี่ หัวห้า หัวหก แล้วก็ก้อยหนึ่ง ก้อยสอง ก้อยสาม ก้อยสี่ ก้อยห้า แล้วก็ก้อยหกนะคะ เราจะเห็นว่าถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ย เหรียญเนี่ยขึ้นหัวและออกแต้มลูกเต๋าเป็นแต้มคู่นะคะ ก็คือหัวสอง หัวสี่ แล้วก็หัวหกนะคะ ถ้า อี สอง เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ขึ้นก้อย และแต้มลูกเต๋าออกเป็นแต้มคี่ ก็คือเราจะได้ว่า อี สอง เนี่ยก็คือ ก้อยหนึ่ง ก้อยสาม แล้วก็ก้อยห้านะคะ ค่ะ การเขียนแผนภาพแสดงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญและลูกเต๋าหนึ่งลูกพร้อมกันดังตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเริ่มจากการที่แสดงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการทอดลูกเต๋าก่อนนะคะ หนึ่งลูกเนี่ยก็คือแต้มลูกเต๋าเนี่ยจะขึ้นได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เมื่อเราแสดงแต้มลูกเต๋าที่เป็นไปได้ทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาแสดงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดของการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญนะคะ ก็จะ เป็นไปได้ก็คือ หัวก้อย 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 แล้วก็หัวก้อยนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือ หนึ่งหัว หนึ่งก้อย สองหัว สองก้อย สามหัว สามก้อย แล้วก็สี่หัว สี่ก้อย ห้าหัว ห้าก้อย หกหัว หกก้อยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เรื่องแรกของเราเนี่ยก็จบไปแล้วนะคะ ฝากไปทำแบบฝึกหัดเรื่องแรกของเราด้วยนะคะ